วิธีการเปิดตัวนี้นะคะก็คือ ดึงตัวนี้ขึ้นค่ะ นี่ค่ะภายในเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาเปิดใช้งานเครื่องนี้ค่ะ ค่ะหมุนไปทางนี้ค่ะ ค่ะถ้าเราต้องการให้หมุนมาทางนี้นะคะ ที่การเทถังลงมาฝั่งนี้ข้างล่างนะคะต้องเปิดฝาตัวนี้ออกก่อนค่ะ หลังจากนั้นมาดูตรงนี้ค่ะให้หมุนตัวนี้นะคะไปทาง ข้างหน้าค่ะหมุนแล้วก็ดึงออกมาข้างนอกค่ะ ค่ะ ก็โยกได้เลยค่ะ เราต้องการล็อกเหมือนเดิมนะคะให้เราหมุนตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ ให้ออกมาข้างนอกค่ะ เข้าไปค่ะ ตัวนี้หมุนเข้าไปข้างในนะคะ เรียบร้อยค่ะ